วันนี้เราก็อยู่กันใน แมปประตูกันนะครับ แล้วเรานั้น นี่มัน มันเพลงอะไร มาครับ รอบ นี้
Oh yeah, item. Guess who just got a key? Awesome, an item. I just got some. I'm entering the room.
มา เรามาเล่นแมป
Any creatures in here?
ประตูดู
Item get. Papa's got a brand new bag.
เออเห็น
New door time.
เห็นอยากกลับมาเล่นอีกอ่ะ เพราะว่ามันได้ยอดวิวถึงห้าร้อยได้นะ
Ladies first. Oh shoot, what's this? Hello?
มันจะปวนแล้วนี่
Oh man, I got the key. Now I can unlock the door. No. Ouch. That got a new item.
อ้าวลืมปิดเสียง
Ugh. Ouch!
มันจะป่วนเกินไปแล้วมั้ง ไป อืม อย่าให้ได้แอดมินพาเนลมานะเฮ้ย อุ้ย โอ้โห ใครขโมยเทียนไป มา ปรับเสียงดีกว่า เออ ใช่
You like my door impression? Oh yeah, I got an item. Oh shoot, what's this?
เรียบร้อย <laughs> ท่านผู้ชม ฮ่าฮ่า โดเข้าตู้ไม่ทันนะสิ ไม่ตัวเองไปเช้ากับเพื่อนมากกว่า
Oh yeah, I got an item. What I want hides behind another door. Item get. New room alert.
มาดู ก่อน
Got a brand new bag.
ว่าเขาจะวิ่งหนีถึงไหนไหม
New room.
อ้าวไม่ใช่ <laughs> มันมีแบบหลอกด้วย
I just got something.
<laughs> ฮิฮิ
Anybody in here? Open sesame.
มดติดโหมด modify นะมันจะมีรูปอันที่สามเลย นั่นก็คือรูปเมชีวิตไลท์ครับ
Door noise.
คนนี่ก็หายรู้เกิน
Hello? Oh yeah, I got an item. Got a brand new bag.
โอ้โหนี่คนในแมปประตูที่แท้จริงครับ
Got a new item.
เห็นเขียนแบบ
Oh no, I'm dead.
ชื่อแมปเลย โอ้ย รอดได้ไงเฮเดี๋ยวรอดได้เฉย ตึงจัด เอาละครับท่านผู้ชมยังไม่จบแค่นี้ครับแค่ดูอูคนต่อ
I just got something.
จะดูอะไร อ๋อ ดูสกิท
Got a brand new bag.
อะไรนี่ ได้ โปรดบริจาค
Oh shoot, what's this? Awesome, an item. Oh yeah, I got an item.
นี่มันไม่ใช่แบบบริจาคนะเนี่ย
Ouch! Oh yeah, item.
สรุปณตอนนี้นะท่านผู้ชม ทิ้ง ทั้งอันเลย
Oh, I got a key. Guys. Oh yeah, I got an item. Oh yeah, oh yeah, item, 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 hurt. Ouch! Ugh. Ugh. Ouch! Ouch!
เอากุญแจ กุญแจใครไม่หยิบ
I just opened the door.
อ๋อ ถูกห้องต้องห้องนี้ มันต้องห้องนี้มันถึงจะถูก
Oh shoot, what's this?
What the hell ห้องสมุด
Guess who just opened the door?
ห้องสมุดขนาดย่อมนั่นเนี่ย
I just opened the door.
อันนี้ผมอยู่ให้กำลังใจนะเนี่ย
Guys, I found the key. Oh yeah, I got an item. Got a brand new bag.
โอ้ยควรเจอวิตามินครับ วิตามิน
Doors open. Another open door.
ยี่สิบเก้า ต่อไปก็ สามสิบ
Got a brand new bag. Brand new bag. New item alert. New door time.
ยังไม่ถึงห้องวิ่งหนีกันเหรอ
Hello.
เค ห้องสามสิบเอ็ดตอนนี้
Awesome, an item. Another room down.
เข้าตู้ เก่ง ไป เดี๋ยวทำไมมีคนเอาของติ๊บมา ไปเอาจากร้านขายของเหรอ ติ๊บดิ
I just got something. Door noise.
ห้องสามสิบสี่แล้วก็ห้องสามสิบห้าต่อไป อยู่ให้
Guys, I found the key.
คอยอยู่ให้กำลังใจเสมอเรานั้น
I
สามสิบห้าเปิด เฮ้ยมีคนช่วยด้วย ว่ะ
One step closer to victory.
อ้าวยังไม่หมดอีกเหรอ ต่อไปสามสิบหกมันจะมีห้องวิ่งหนีตัวไหม กว่าจะถึงสักทีดู มาดูกันว่าเขานั้นจะไปถึงไหน
Live, laugh, new room.
รอช่องรอช่อง
Hello?
ระวังโดนจับนะให้มันมาใกล้คุณแล้ว เรียบร้อย ตายเป็นหนึ่ง
I hope there's nothing scary in here.
ตายหนึ่งเหลือหนึ่ง
Another open door.
ถูกทางไปเนาะ ทาง
Follow me.
ซ้ายหลบเบอร์
I'm coming in.
โอ้โหนึกว่าจะตายคายตัวนั่นซะแล้ว เอาทำไมไม่เกิดทำไมไม่เอาข้าเกิด ไม่เอ๊ะ
I'm opening the door.
พอดีว่าอยากดูกำลังใจแค่อย่างเดียว
Papa's got a brand new bag. Papa's got a brand new bag. Oh shoot, what's this? Got a brand new bag. Oh shoot, what's this? Open sesame.
เอาเจอวิตามินอีกแล้ว
Oh no, I'm dead.
โอ้โหออกตู้เลย เอ๊ะ ไหนผมลองทำเสียงให้ตกใจดูสิ
Item, item get. Oh yeah, I got an item. Uh, new item alert.
ได้โปรดบริจาคโอ้โห คุณเป็นผู้ดูแลไม่ ได้โปรดบริจาค โอ้โห เจ้าของแมปก็มาอ่าใช่ไหมเจ้าของแมปน่ะน่าจะไม่ใช่แฮะ หากุญแจในห้องมืด นับถือว่ามันไม่มีแสงครับมันก็เลยไม่ต้องหาของครับ ท่านผู้ชมครับ จินนอนอุ้ย เขารับเอสผมว่า เก็บไว้เก็บไว้เก็บเป็นหลักฐานไว้ เฮ้ย ต้องรับแอดทุกคนครับเพราะว่า
Oh yeah, I got an item.
เผื่อแต่คนไม่มีเพื่อน
Got a brand new bag. Oh yeah.
เพราะว่าเขาน่าจะไม่มีเพื่อน เขารับแอดผมด้วย อือหือ มา ท่านผู้ชม
Got a brand new item.
ดูต่อ
Got a brand new item.
เหลือคนเดียวแล้วเหรอ อ๋ออีกคน หนึ่งออก
Guys, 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 I found the key.
เฮ้ยได้กุญแจแล้วว่ะ มา
You like my door impression?
ใกล้จะถึงห้องห้าสิบแล้ว
New room time.
โอ้โห ใครอยากรับแอป
I wonder what this does.
ผม
Got a brand new item.
กดรับเลย เอ้ย
Papa's got a brand new bag.
ผมนั้นไม่รับให้
Got a new item. New item. Brand new item. What's this? Oh yeah, I got an item. Item. Oh yeah, I got an item. You like my door impression?
นี่มันดอเวอร์ชันป่วนนะเนี่ย
Ladies first. Got a brand new item.
แต่เขาเจอไม้กางเขนด้วยโอ้โห ไป ไปดิแม่
I wonder what this does. Item get.
I just opened the door. Door noise. Oh yeah, I got an item. Got a new item. Got a brand new item.
ห้องต่อไปมาถึงครึ่งทางด้วย
Brand new item.
สู้ๆ
Oh yeah, I just got something. Got a brand new bag. Papa's got a brand new bag.
ห้องที่
The life of the party has arrived.
ห้าสิบ
I got you all figured out.
มาหาหนังสือตรงนี้
Papa's got a brand new bag. Oh shoot. Oh yeah. Oh yeah, item. Oh yeah, I got an item.
I got you all figured out.
ห้าเหลี่ยมเจ็ดดาวหนึ่งโอเค
I just got something. Oh shoot, what's this?
มันเดินผ่านไปแล้ว
I was reading that.
อันนี้ผมไม่ได้ลงคลิปนะผมมาผมอยู่ในห้องนี้นานกว่านี้ แต่ผมนั้นไปตายตรงนี่เด็ผมไปตายตรงใกล้กับหน้าตู้ เด็
I was reading that.
เหมือนเขานั่นอยากถือไม้กางเขนตลอดเวลาเลย เจ็ดดึกแปดเจ็ด จำได้นะมันต้องใจใส่ห้าตัว ใส่ห้าตัว
I was reading that.
อย่าลืมละใส่ห้าตัวนะ โอเคท่านผู้ชม เราก็เชียร์อยู่ธรรมดา เจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดสองไปเอาโต๊ะเคาน์เตอร์นะหนังสือ คือเขาไปทางใหม่ อย่ายืน อย่ายืนเด้อ เกือบเกือบเกือบ เกือบ อ๋อต้องหาต่อ
Awesome, an item. Oh yeah.
ไป
That book is mine.
เอาล่ะเราก็จะต้องดูแล้วก็พักเสียงไป เรื่อยๆครับ
I got you all figured out.
โอเค เกือบโดนแล้วเมื่อกี้ เออไปการหลบไปด้วย โอไป โอเคไป ไปไป ไป นิ่งไว้ ลบลบ เกือบโดน เกือบไปแล้ว อุ้ย หลบใต้บันไดก็ได้เหรอ เฮ้ย มันมีที่หลบด้วย ทีหลังรอบหน้าเราขึ้นมาข้างบนแล้วเรามาหลบตรงนี้ดีกว่า อือหือ อย่าขยับนานนะเฮ้ย ทุกคน ไม่ใช่ทุกคนนะสิ คนที่อยู่ในห้องสมุดน่ะ เจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดสองเก้าสี่ โอเค ตัว โตเลย ไปโต แล้วเขาจะไปห้องห้าสิบเอ็ดตอนไหน โอ้โห ไป ไปเต้
I was reading that.
สอง โอเค มันเลี้ยวไปทางนั้น ก็ได้เวลาสวยสักที ไป
I hope there's nothing scary in here.
เฮ้ย เขาผ่านได้ไง
Make way, here I come. Door noise.
ถามจริง เขาน่าจะผ่านได้เพราะเขาฉลาดไง อย่างนั่นแหละ
Hello?
เขาเล่นนานกว่าเราอีก
I just got something. I just got something. Oh yeah, oh yeah, I got an item. Got a brand new bag. Oh shoot, what's this?
มาท่านผู้ชม
Another brand new bag. I want
โอ้โห นี่ใช้ไม้กระเขนไปปราบ เอ่อแอมบูชเฉย เหมือนเขา
Door, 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 door.
เหมือนมันผ่านแล้วเนี่ย ทีแล้วมันจะกลับมาใช่ไหม เออแล้วมันผ่านหลายรอบ อือเพิ่งรู้นั่นเดี๋ยวว่าผ่านหลายรอบ ผมก็เรียกว่าผ่านรอบเดียว ลองเลื่อนไปดูตัวนั้นสิ บอกเลยเข้าตู้บ่ทัน มันมาก่อน
Door noise. Oh shoot, what's this?
โอเคเขาหาเหรียญ
Oh yeah, item.
เขาหาเหรียญนั่นเนี่ย เฮ้ย น่ารักอ่ะ เฮ้ย ทำไมน่ารักจังอ่ะ โอ้โห ซื้อของน้อย เม ตัวอันที่มันนั่งอยู่นั้น ตัวสีส้มคือว่าเอมกอปิโน แต่ตัวสีขาวนั้นชื่อว่าบ๊อบ นั่นแหละ แอบรู้ชื่อนานแล้วแหละ มา คุณผู้ชม บอกให้เขาเล่น ยังคาดเดาอยู่เลย เอาวิตามิน วิตามิน หรือไม่ก็กุญแจหัวกโหลกอะ ได้โปรดบริจาค มันยังไม่หยุดอีกเหรอ ไม่เอา เออเดี๋ยวอะไร ฉันได้รับอะไร ไม่เอานายคลอสโอ้ย ฉันต้องการโบลลอสโอ้ what the hell
Oh, after you.
เอาเขาผ่าน หันไปเลย
Ear.
ไม่สงสารกูรู้ โอ้มา
ยาย
ต่อ
เราเก็บ
ติ๊บสอง
ละมุดมาบ่มใช่ไหมสี่หน่วย แต่พ่อใหญ่ป๊อกเดินไปเก็บอะไร
Doors open.
กินบอกว่าสุกแล้ว
ว้าว
Papa's got a brand new bag.
โอ้โหเข้าเทียนมา
บีบว่าสุดหน่วยนึกว่า
โอ้
Guess who just opened the door?
ไปเจอเดี๋ยวไปกินหน่วยสุกเลย
ระวังสคาคาริสครับ
โอ้โหแต่ว่ามันมาบีแบงมือนึงนี่ย่างหวาน
ลบห้องสวิตช์ออกเถอะ
เออขนาดแหละอันนี้มันนวลหน่อยๆแต่ว่าอันนี้
I just got something.
มาโบมอะ เก็บมาโบมน่ะมันว่าให้สุก
ขนาดผมหนีหนึ่งชั่วโมงมาได้แค่ร้อยห้าสิบสองเอง
ปรับหลบ
เองในด่านเมืองแล้ว แล้วในโรงแรมสี่ชั่วโมงนุ่น อืมสี่ชั่วโมงมาถึงร้อยห้าสิบโม้ละดิ
เราก็เลยเก็บ
นี่สิบเอ็ดนาทีมาห้องห้าสิบได้
Got a brand new item.
เขาอ๋อเขาซื้อกุญแจหัวโหลกอยู่ อ๋อ อยากเข้า The Back Door
I wonder what this does.
The Room กับ The Back Door มันแตกต่างกันยังไงถามจริง อืมเคยเล่นแต่ The Hotel ไม่ The Hotel กับ The Mine ไอ้และ The Back Door โอ้นะมันจะไปโผล่ที่ไหนสุด